ไปเบิ่งเรื่องของการลดอุบัติเหตุทางถนนกันแน่นะคะ ในเรื่องของการสร้างกิจกรรมและก็โครงการดีๆที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะ โดยจังหวัดศรีสะเกษก็เน้นเรื่องของการมีส่วนร่วมของทุกหมู่บ้านชุมชน มีการปรับเปลี่ยนและก็สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน ผ่านด่านที่ชื่อว่าชุมชนปากหวานนั่นเองนะคะ โดยนายนพพงษ์ พลาดิสัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการฟื้นฟูศักยภาพแกนนำด่านชุมชนปากหวานรุ่นที่ 6 ที่ห้องประชุมอาคารวิทยาบริการ วิทยาลัยการอาชีพศรีสะเกษซึ่งก็มีผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจาก 3 อำเภอ เข้าร่วมอบรม 31 แห่งนะคะก็ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองศรีสะเกษจำนวน 17 แห่ง อำเภอพยุห์ 6 แห่ง อำเภอวังหิน 8 แห่ง และก็มีการร่วมกันยกระดับศักยภาพแกนนำด่านชุมชนปากหวาน ทั้งระดับอำเภอ ระดับตำบล ให้มีความรู้ความเข้าใจ ทักษะในการจัดตั้งและก็ดำเนินงานด่านนะคะ ชุมชนปากหวานอย่างเป็นระบบ และก็ต่อเนื่องในระดับพื้นที่ โดยร่วมกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และก็ผู้นำชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ บูรณาการเรื่องของการเฮ็ดงานร่วมกันอย่างเข้มแข็ง เพื่อให้เกิดพลังในการขับเคลื่อนงานป้องกันอุบัติเหตุในระดับพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็เกิดความยั่งยืน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือว่า กปท. ทั้งหมดจำนวน 10 รุ่น พร้อมทั้งวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด่านปากหวาน ชุมชนปากหวานนะคะ จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่า สสส. โดยมีแกนนำด่านชุมชนปากหวานระดับตำบล ตำบลละ 5 คน รวม 155 คน ซึ่งนอกจากจะเป็นการเพิ่มพูนองค์ความรู้และก็ทักษะแล้ว ก็ยังเป็นโอกาสอันดีในการที่จะสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างแกนนำระดับอำเภอและก็ตำบล ให้เกิดการบูรณาการเรื่องของการเฮ็ดงานร่วมกันอย่างเข้มแข็งทั้ง 22 อำเภอ 206 ตำบล ในการสร้างพลังขับเคลื่อนงานป้องกันอุบัติเหตุในระดับพื้นที่ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ